สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ช่องข่าวเงินเกษตรกรอัปเดตข้อมูลครับวันนี้นะครับ 13 พฤศจิกายน 2566 อัปเดต ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวชาวนานะครับเป็นเงินไร่ละ 1,000 บาทค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าวหรือค่าเก็บเกี่ยวข้าวหรือว่าเรียกว่าเงินเยียวยาพี่น้องเกษตรกรชาวนาไร่ละ 1,000 บาทก็ได้นะครับทีนี้เนี่ยนะครับ รายละเอียดล่าสุดวันอังคารที่จะถึงนี้ก็คือวันที่ 14 พฤศจิกายน 2566 เนี่ยนะครับจะมีการเข้าที่ประชุมหรือครม.นะครับในการหารือนะครับเกี่ยวกับ ในส่วนของการพิจารณาซึ่งก็จะเป็นการหารือเพื่ออนุมัตินะคุณผู้ชมในส่วนของเรื่องนี้ มีการนะครับ ไฟเขียวมาตั้งแต่นบข.สัปดาห์ที่แล้วสำหรับเงินไร่ละ 1,000 บาทนะครับโดยที่ทางด้านนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับเป็นประธานประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข.นะครับซึ่งก็แจ้งข่าวสารออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็วันที่ 14 พฤศจิกายน 66 นี้ก็นำเข้าสู่ที่ประชุมครม.เพื่อพิจารณาเกี่ยวกับในส่วนของงบประมาณนะครับในส่วนของเงื่อนไขรายละเอียดเพื่อพิจารณาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวชาวนาต่อไปนั่นเองนะครับก็คาดว่าวันที่ 14 นี้นะครับก็จะมีในส่วนของการอนุมัตินะคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยนะครับ พี่น้องเกษตรกรชาวนาที่จะได้รับประโยชน์ในส่วนของ โครงการนี้นะครับก็ปีที่ผ่านๆมาก็ได้นะ ก็ประมาณ 4.68 ล้านครัวเรือนนะครับก็รอรับการจ่ายเงินได้เลยนะครับได้แน่ๆแหละนะครับแต่ว่าในส่วนของครม.ก็จะต้องมีการนำเข้าก่อนเพื่อ พิจารณาอนุมัติก่อนนะครับ ทีนี้พี่น้องเกษตรกรชาวนาเนี่ยนะครับก็จะต้องมีการตรวจสอบด้วยนะคือตรวจเพื่อที่จะไม่ให้พลาดนะครับบางทีนะครับ ระบบมันไม่อัปเดตหรือว่าเราอาจจะผิดพลาดขั้นตอนไหนนะครับในช่วงของการขึ้นทะเบียนเกษตรกรหรือว่าท่านใดนะครับที่เป็นเกษตรกรคนเก่าอยู่เนี่ยนะครับก็จะต้องมีการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรปีนี้นะครับเป็นปีล่าสุดก็จะเป็นปี 2566/67 นะเพื่อที่จะรอรับการช่วยเหลือจากภาครัฐนะครับถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรเนี่ยนะครับมันก็มีผล เกี่ยวกับการจ่ายเงินแน่ๆนะครับจะต้องติดต่อทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตรวจสอบไว้ก็เป็นดีนะเผื่อมันตกหล่นอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ สำหรับในส่วนของเงินไร่ละ 1,000 บาทค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าวหรือค่าเก็บเกี่ยวข้าวเนี่ยนะครับทางด้านกระทรวงพาณิชย์จะเสนอเพื่อขออนุมัติจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ในวันอังคารที่ 14 พฤศจิกายนนี้และเริ่มจ่ายเงินให้กับชาวนาให้ได้ภายในเดือนพฤศจิกายน 2566 นั่นเองอันนี้คือเขาตั้งธงเอาไว้ทีนี้การจ่ายเงินนะครับเหมือนเดิมเหมือนปีที่ผ่านๆมาก็จะให้ทางด้านธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ดำเนินการจ่ายเงินนั่นเองนะคุณผู้ชมก็รอติดตามว่าจะได้นะครับภูมิภาคไหนก่อนนะครับหรือว่ามีการนัดจ่ายอย่างไร บางคนนะครับก็รับผ่านบัญชีธนาคารบางคนก็นัดรับที่เคาน์เตอร์ของธนาคารธกสนะครับแต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันทีนี้เนี่ยแอดมินก็จะติดตามให้เรื่องนี้นะครับ ส่วนนะครับในเรื่องของการเช็คเนี่ยนะคุณผู้ชมขึ้นทะเบียนเกษตรกรเนี่ยนะครับสามารถเช็คได้นะเป็นทะเบียนเกษตรกรออนไลน์เนี่ยนะคุณผู้ชมเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนของตนเองนะครับก็ดูเลขบัตรแล้วก็ดูเลขท้ายบัตรด้วยนะครับรวมถึงในส่วนของดูเลขท้ายหลังบัตรอีกนะครับทีนี้นะครับเว็บไซต์ก็จะเป็น efarmer.doae.go.th นะครับเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านนะครับตรวจสอบเป็นอยู่แล้วนะครับเข้าสู่ระบบด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็รหัสผ่านนะคุณผู้ชมซึ่งก็จะดูในส่วนของสถานะเกษตรกรของเรานะครับว่าเป็นปีปัจจุบันแล้วหรือยังส่วนการตรวจสอบนะครับว่าเงินเข้าหรือไม่อย่างไรนะครับอีกเว็บหนึ่งเนี่ยนะครับอันนั้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยตรวจนะครับในเมื่อ การโอนเงินเกิดขึ้นแล้วนะครับค่อยตรวจแต่ว่าเราต้องรู้ว่าสถานะ ทะเบียนเกษตรกรของเราเนี่ยนะครับเป็นปกติแล้วหรือยังเพื่อป้องกันการตกหล่นนะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับเพราะฉะนั้นก็รอติดตามครม.วันที่14นะครับ ในวันพรุ่งนี้ว่าจะพิจารณานะครับเคาะ โอนเงินได้เลยหรือไม่นะครับหรือว่าจะต้องผ่านขั้นตอนไหนเพิ่มเติมเดี๋ยวนะครับแอดมินก็จะรีบแจ้งข่าวให้ทราบต่อไปถ้าเกิดว่ามีรายละเอียดข้อมูลอย่างอื่นเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของเงินไร่ละ 1,000 บาทนะคุณผู้ชมทีนี้นะครับ สำหรับในส่วนของการเห็นชอบเนี่ยนะครับ ในมาตรการนะก็จะมีอีก2มาตรการนะครับที่ทางรัฐเนี่ยนะครับให้ความเห็นชอบก็คือ เห็นชอบราคารับซื้อข้าวเปลือกหอมมะลิสดนะครับความชื้นไม่เกิน25%จะให้สินเชื่อตันละ 12,000 บาทนะครับและให้ค่าเก็บรักษาคุณภาพระยะเวลา 5 เดือนตันละ 1,500 บาทดังนั้นนะครับหากเกษตรกรที่เก็บรักษาจะได้เงินสินเชื่อ 13,500 บาทต่อตันนะครับแต่กรณีชาวนาไม่มีที่เก็บต้องไปฝากสถาบันเกษตรหรือสหกรณ์ช่วยเก็บให้นะครับสหกรณ์จะได้เงิน 1,000 บาทส่วนเกษตรกรได้500 บาทโดยมีเป้าหมายประมาณ3 ล้านตันนะคุณผู้ชม แล้วก็อีกโครงการหนึ่งนะครับก็จะเป็นโครงการสินเชื่อสถาบันการเกษตรเข้าไปแทรกแซงตลาดหรือแย่งซื้อข้าวเปลือกในราคานำร่องนะครับสำหรับข้าวเปลือกหอมมะลิความชื้นไม่เกิน25%นะครับตันละ 12,200 บาท เพื่อให้สูงกว่าราคาตลาดและเมื่อนำมาซื้อและขายได้แล้วเนี่ยนะครับจะต้องแบ่งกำไรให้กับชาวนาตันละ 200-300 บาทเป้าหมายนะครับก็คือดูดซับ1 ล้านตันโดยทั้ง2โครงการนี้ใช้เงินงบประมาณจ่ายขาด 10,600 ล้านบาทส่วนที่เหลือเป็นสินเชื่อ 14,437 ล้านบาทซึ่งในส่วนแรกดอกเบี้ยธกส.รัฐบาลจะช่วยจ่ายนะแต่ในโครงการที่2ดอกเบี้ยร้อยละ 4.5 ถึง 4.85 รัฐจะช่วยชดเชยร้อยละ 3.5 ถึง 3.85 ขณะที่สถาบันการเงินจะชดเชยให้ร้อยละ 1 ซึ่ง นี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับในส่วนของการอนุมัติช่วยเหลือ2โครงการนี้นะครับแล้วก็เงินไร่ละ 1,000 ที่จะอนุมัติต่อกันมานะครับซึ่งก็รอพิจารณาในครม.วันที่ 14 พฤศจิกายน 2566 ก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดก็รอติดตามนะคุณผู้ชมก็ถือได้ว่านะครับ เป็นสัญญาณที่ดีนะครับว่าจะได้รับเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวชาวนาก็จะยิ้มได้นะครับในการช่วยเหลือเงินค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าวหรือค่าเก็บเกี่ยวข้าวไร่ละ 1,000 บาทนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดครับคุณผู้ชมส่วนราคาข้าวเปลือกนะครับทั้งแห้งแล้วก็สดเนี่ยนะครับซึ่งตามที่แอดมินนะครับได้ดูในส่วนของข้อมูลนะครับในแต่ละพื้นที่ในส่วนของภูมิภาคหรือว่าบางจังหวัดนะครับก็คือประเมินรวมๆกันราคาข้าวเปลือกคร่าวๆเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ต่างกันมากมายอย่างเช่นข้าวเปลือกหอมมะลินะครับโซนภาคอีสานเนี่ยถ้าเป็นข้าวเปลือกแห้งนะปี 2565/66 เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณตันละ 14,500 ถึงตันละ 15,000 บาทโดยประมาณนะครับส่วนข้าวสดเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 1,800 ถึง 11,500 บาทนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของราคาข้าวนะครับอัปเดตล่าสุดส่วนข้าวเปลือกเจ้านะครับโซนทางภาคกลางเนี่ยประมาณตันละ 1,500 ถึง 11,000 บาทโดยประมาณนะครับก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับราคาข้าวเปลือกล่าสุดตอนนี้นั่นเองนะครับในการรับซื้อของท้องตลาดหรือว่าโรงสีข้าวทั่วไปทุกภูมิภาคนะครับก็ไม่ได้ต่างกันมากมายอันนี้ก็อัปเดตเป็นราคาคร่าวๆให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนั่นเองครับติดตามข่าวสารได้ใหม่นะครับในคลิปถัดไปครับเดี๋ยวก็จะรวบรวมข้อมูลรายละเอียดสำคัญมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมรับฟังเช่นเคยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารสวัสดีครับ